ครับเรากลับมาเรื่องภาคใต้เมื่อวานนี้ สิบเอ็ดโมงเศษๆตอนสายๆ ตำรวจลือเสาะนราธิวาสรับแจ้งเหตุคนร้ายดักซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ โกตาบารูที่รามันยาลา แต่มาเกิดเหตุที่รือเสาะ บนถนนเขตรอยต่อบ้านซัมตอกับบ้านสโลหมู่เจ็ดตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะ มีรายงานว่าหลังเกิดเหตุทหารเข้าสนับสนุนและเกิดปะทะกับคนร้ายทำให้คนร้ายเสียชีวิตสามคน ขณะที่เจ้าหน้าที่ของเราบาดเจ็บไปสองนาย นำกำลังไปตรวจสอบนะครับจุดเกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตสามคน นอนเสียชีวิตจมกองเลือด ศพแรก อยู่บนถนนห่างจากสถานีรถไฟสโลบูกิตยือแรประมาณสามร้อยเมตรชื่อซับวานสาและ คนนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่ามีประวัติเป็นมือประกอบระเบิด ศพที่สอง เสียชีวิตอยู่ในตรอกทางเข้าบ้านของชาวบ้านทราบชื่อมะยูดิงฮยีสานิ เป็นเจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นแกนนำระดับระดับสั่งการในพื้นที่ โดยมีปืนกลอูซี่หนึ่งกระบอกตกอยู่ข้างกาย
ค่ะ
ส่วนศพที่สาม
อยู่ห่างจากศพที่สองสักประมาณสองเมตรนะคะทราบชื่อคือนายอับดุลรอพาสาและมีอาวุธปืนพกสั้นขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ข้างกายหนึ่งกระบอกค่ะ
ขณะที่มีทหารบาดเจ็บนะครับจ่าสิบเอกชัยณรงค์วงศารัตน์ เพื่อนทหารส่งโรงพยาบาลรือเสาะ มีรายงานในตอนต้นว่าเสียชีวิตนะครับแต่ล่าสุดยืนยันว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปั๊มหัวใจ แล้วก็มีชีวิตอยู่นะครับตอนนี้อาการสาหัส
ค่ะ
คือกู้ชีวิตกลับคืนมาได้ ห่างไปจากจุดที่พบศพ หกสิบ เมตรพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนเงิน ทะเบียนสงขลาเป็นรถของสิบตำรวจตรีอัสมิง โดยอยู่ในสภาพถูกกระสุนของคนร้ายบริเวณกระจกหน้าแตก ตัวถังด้านคนขับเป็นรูพรุนจอดเสียหลักชนกับมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่จอดอยู่เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ต่อมารองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้พลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์ เดินทางมายังจุดเกิดเหตุสั่งการให้ฝ่ายปกครอง ร่วมสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้าย
ที่คาดว่าสามารถหลบหนีไปได้นะคะก็ไปค้นตามบ้านต้องสงสัยในหมู่บ้านจำนวนหลายจุดด้วยกันค่ะแต่ว่าไม่สามารถตรวจค้นพบอะไรที่ผิดปกตินะคะก็นำศพของคนร้ายทั้งสามคนส่งไปที่โรงพยาบาลรือเสาะเพื่อให้แพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดก่อนที่จะมอบให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
สอบสวน ร้อยตรีนครินทร์สุขุมราชนะครับเป็นหัวหน้าชุดร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งสามสามซึ่งนำกำลังมาสนับสนุน
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะห่างจากฐานสักประมาณสองร้อยเมตรก็เลยร่วมกับเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่สี่เก้าหนึ่งศูนย์กรมทหารพรานที่สี่สิบเก้าซึ่งอยู่ในฐานเดียวกันไปด้วยกันสองชุดค่ะออกปฏิบัติการไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุปรากฏไปพบกับคนร้ายก็เลยเปิดฉากยิงปะทะกับคนร้ายเป็นระลอกระลอกนานกว่าห้านาทีนะคะเสียงปืนสงบลงกระจายกำลังกันเคลียร์พื้นที่พบคนร้ายเสียชีวิตสามคนแล้วก็จ่าสิบเอกชัยนรงค์อย่างที่บอกคือถูกกระสุนปืนของคนร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็ต้องช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจขึ้นมา
ขณะที่สิบตำรวจตรีอัสมิงนะครับซึ่งให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับว่าระหว่างขับรถเก๋ง มาเยี่ยมบ้านในช่วงเทศกาลฮารีรายอเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
สังเกตเห็นคนร้ายสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์สองคันเป็นพาหนะท่าทางมีพิรุธ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน เหมือนกับจะรอจังหวะที่จะทำร้ายนะคะตนก็เลยระวังตัวทีนี้พอสองในสี่คนร้ายพยายามจะขับรถแซงขึ้นหน้าตนเห็นคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยมีอาวุธปืนก็เลยตัดสินใจขับรถเก๋งเบียดรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายจนกระทั่งรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายเนี่ยล้มคว่ำลงตัวเองก็เลยจอดรถแล้วพยายามจะเปิดประตูด้านตรงข้ามคนขับออกแล้วใช้ปืน เอ็ม สิบหก ยิงต่อสู้กับคนร้ายจนคนร้ายที่ขับรถเบียดไปเนี่ยนะคะเสียชีวิตคนร้ายอีกคนวิ่งหลบหนีไปทางด้านหน้าของสถานีรถไฟตัวของจ่าสิบตำรวจตรีอัศมินก็เลยยิงไปอีกก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนนะคะแต่ปรากฏว่าตัวท่านเองก็ถูกกระสุนปืนคนร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วยก็ฝืนตัวเองค่ะยิงใส่คนร้ายไม่ให้เข้ามาประชิดตัวจนกระทั่งมีทหารเข้ามาสนับสนุนก็มีการยิงต่อสู้กับคนร้ายแล้วคนร้ายก็เลยเสียชีวิตอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สามค่ะหลังจากนั้นสิบตำรวจตรีอัศมินบอกหมดสติไปเลยเจ้าหน้าที่ทหารที่มาสมทบที่หลังก็นำตัวท่านส่งโรงพยาบาลรือสอนะคะ
ล่าสุดญาติของผู้ก่อเหตุทั้งสามคนนะครับก็เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลรือเสาะ
ค่ะ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเนี่ยนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์รุนแรงที่ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยน้องไบรท์
ล่าสุดที่นราธิวาสนะคะ
ใช่ครับที่รือเสาะนะฮะ
ค่ะ